ฟังหน่อยกุ๊กกิ๊กอยากเล่าค่ะ วันนี้นะคะมีข่าวร้อนแรงระดับประเทศที่ต้องเล่าด่วนเลยค่ะ เพราะวันนี้นะคะมีพระราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่แล้วค่ะ วันนี้ค่ะ 1 กรกฎาคม 2568 ค่ะ มีพระราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งคณะรัฐมนตรี รัฐบาลแพทองธารชุดใหม่ค่ะ ซึ่งถือเป็นการปรับครม.ครั้งแรกในสมัยที่ 1 ของรัฐบาลชุดนี้ค่ะ โดยมีทั้งการโยกสลับตำแหน่งและเพิ่มรัฐมนตรีหน้าใหม่เข้ามาหลายคนเลยนะคะ เริ่มที่นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรค่ะ นอกจากจะเป็นนายกแล้วนะคะ ยังควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมอีกตำแหน่งหนึ่งด้วยค่ะสำหรับนายภูมิธรรมเวชยชัยค่ะ ก็ขยับไปเป็นรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ ส่วนทางด้านการศึกษาค่ะ ก็จะเป็นคุณนฤมลภิญโญสินวัฒน์ค่ะ ก็จะมานั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ส่วนทางด้านคุณสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลค่ะ ก็ไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมค่ะ ส่วนรัฐมนตรีหน้าใหม่ที่เข้ามานะคะ ก็จะมีนายจตุพรบุรุษพัฒน์ค่ะ ก็จะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายพงศ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจค่ะ ก็จะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานค่ะ แล้วก็นายอรรถกรศิริรัฐยากรนะคะ ก็จะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร นายสุชาติตันเจริญค่ะ ก็มาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ แล้วก็มีอีกหลายคนนะคะ ที่เข้ามานั่งเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยค่ะสำหรับการปรับครม.ครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อให้การขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลมีพลังมากขึ้นค่ะ และเหมาะสมกับภารกิจแต่ละกระทรวงในช่วงเปลี่ยนผ่านสำคัญแบบนี้ค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากรู้ว่านโยบายจะเปลี่ยนทิศทางยังไงหลังมีการปรับครม.ค่ะ ก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ เพราะการเมืองเปลี่ยนเมื่อไหร่ชีวิตเราก็เปลี่ยนเมื่อนั้นค่ะ ฟังหน่อยกุ๊กกิ๊กอยากเล่าแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ